สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการชีวาทัยปิ่นเกล้า จะพาไปชมห้องใหม่ ว่างให้เช่า เครื่องใช้ไฟฟ้าครบ พร้อมรถ shuttle bus รับส่งที่ เอ็ม อาร์ ที บางยี่ขัน และโรงพยาบาลศิริราช ค่าเช่าเพียง หมื่นสามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น พร้อมประตูแบบ digital door lock ห้องขนาด ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ครัวจะเป็นครัวปิดติดระเบียง แถมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน ตู้เย็น และในห้องน้ำจะแยกโซนเปียกและโซนแห้ง มีเครื่องทำน้ำอุ่นและกระจกบานใหญ่ และภายในห้องนอนจะมีตู้เสื้อผ้าและเตียงขนาด หก ฟุต ผ้าม่านกัน ยู วี พร้อมวิวสวนภายในโครงการ ให้ feel ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ทำให้ห้องดูโปร่งโล่งสบาย เหมาะกับการพักผ่อนแบบสุดๆ และภายในห้องยังมีระบบ Home Automation ที่สามารถควบคุมสวิตช์ไฟภายในห้องได้ทั้งหมด และสามารถดูกล้องวงจรปิดหากมีแขกมารอด้านล่างได้อีกด้วย มาต่อกันด้วยพื้นที่ส่วนกลาง ห้องฟิตเนสสุดกว้าง มีเครื่องเล่นหลากหลาย พร้อมวิวสะพานพระรามแปด และยังมีห้องดูหนังแบบส่วนตัว ชุด home theater โซฟาแบบ วี ไอ พี สามารถชวนเพื่อนมานั่งเล่นได้อีก และทั้งหมดที่กล่าวมานี้รวมไว้ให้คุณอยู่ในที่เดียว โครงการชีวาทัยปิ่นเกล้า